แต่ผมปรับไป46แล้วผมก็ยังไม่ได้
ใช้5 ใช้52ก็ได้52ก็ดีนะ
เลย
ปรับแล้วปรับแล้ว
มีคนกำลังมาเหรอไม่มีใครมา
พี่โด่งมายังไม่เบรกด้วยชนยังไงก็ชนตู้
โอ้โหเต็มแรง
ชนก่อนชนก่อนชนก่อนถึง
ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ผมครับ DewRipperZ นะครับ ก็ในวันนี้นะครับมาอยู่ในเกม Assetto Corsa นะครับผมก็กดรับชมคลิปแล้วอยู่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมได้ทำการปิดเซิร์ฟนิดนึงนะแล้วก็ใส่ password ให้เล่นกันเองนะครับ เพื่อทำคลิปกระบะซิ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยกับพี่เขากันเลยนะครับ กระบะซิ่งนะโอเคมาเลยจ้า
เพิ่งเข้าจากเมื่อกี้เออเลย
มาจ้ามาจ้า
รอแป๊บจ้า
โอเคครับ
พอดีขี่สเก็ตไปไม่เอาดิ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ดี
เก่าครับดีแม็กเก่าแล้ว
มา
มีใครมาวะ
เหลือง
ไททันว่ะไททันว่ะ
ดีแม็กเก่ามีใครไม่มีใครเอาเข้านะวิ่งไล่ทันปะดีแม็กเก่า
ทันพี่แต่มันฟรีทิ้งเลยนะ
ทันพี่
เหรอทันเหรอ
โอ้
คันไหนพี่
แต่มันฟรีทิ้งนะ
คันผมอะนะ
ดีแม็กเก่าอ่ะคอก
ดีแม็กไอ้นี่ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตัวคอกอ่ะ
ปั๊มสาย
มาครบยังครบยังถ้าเกิดยังไม่ครบเดี๋ยวจะออกไปเอาปั๊มสาย
เลิกนะ
เฮ้ย
เราไปวิ่งก่อนก็ได้มั้งพี่เรานานแล้ว
วิ่งก่อนรอบเออโอเคโอเค
จริง ใช่ใช่ไปเฮ้ยเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เข้า
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนลืมถ่ายรูป
กำลังขี่สเก็ต
เรียงโคตรสวยเลยผมถ่ายรูปดูดิ
โอ้โหเดี๋ยวไปอยู่หน้าแล้วกัน
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์
ระวังแบบใครหลงระวังโดนแบ็คโฮกินนะ
แม่โค
อยู่ดีแบบเฮ้ยเบียร์หายไปไหนเนี่ยเนี่ยแบบผมโดนแบ็คโฮไปแล้วนะ
แรงสุดอยู่หน้าคันนี้แรงสุดอยู่หน้าบอก
2,000 years later.
บอกว่าเซิร์ฟไว้นี่
พี่อาร์มาแล้วพี่อาร์มาแล้ว
มายังมายังครบยังครบยัง
เบียร์
เข้าไป
เลือดมันร้อน0413
ตำรวจมาตำรวจมา
รหัสอะไรเนี่ย
0413
จ่ายแล้วจ่ายแล้วจ่ายตำรวจแล้ว
ตำรวจไล่อยากโดนตำรวจไล่
สีแดงมันดู
ทางคนโล่งเลย
เฮ้ยพี่สีแดงอ่ะ
เอาเซิร์ฟ
ถ้าผมอยู่ข้างหลังผมจะมอง
ไปรอข้างล่าง เปิดไฟพาหมากไว้
ระวังโบแตกนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี damage นะพี่มี damage นะ
เออว่ะ
นี่ยังไม่เริ่มเลยเนี่ย
มันไม่ปิด damage ไปอ่ะ
แมว
ข้างหน้ามีด่านข้างหน้ามีด่านเขาอะ
นี่เปิด damage แค่50ด้วยซ้ำ
ไอ้เครื่องพังแน่ๆบอกเลยเนี่ยดันยาวๆในเครื่องมีพังอ่ะ
ใช่ก็ห้ามกดจมอ่ะพี่ ถ้าเรากดจมแช่ก็พังอ่ะ
ปรับ boost เหลือ50ก่อน
ยกก็แพ้แช่ก็พัง
ยาวเลยนะแบบ
ใช่ยกก็แพ้แช่ก็พัง
ยกก็แพ้แช่ก็พัง
แต่ถ้าไม่แช่มันก็เสียนะ
เอายังเอายังเอายัง
เอายังเอายัง
รอรอเลยใครก็ได้นับ
เฮ้ยก่อนรอบรอเลยเหรอ
เรื่อยๆออกไปพี่ rolling ออก rolling ออก
ไปเลย
ทีม
เรื่อยๆ
ไล่ยุงเลยทีมไล่ยุงโอ้ยควัน
โอ้โหควันหมดใจจังหรือควัน
ปิดควันไว้
นี่นะผมปิดควันแล้วอ่ะ
อุ้ยควัน
รถสาย
เอ้ยเอาแล้วใครจะ
เอาเสีย
ใครชนใครชนเฮ้ยเฮ้ยกันลำเลยอุ้ย
ใครชนอ่ะ
โอ้ พี่ไม่ไหวกับรถสเก็ตว่ะ
ก็ปิดควัน
ใครขับคันแดงอ่ะ
คันแดงมันมีหลายคันไหม
เขาเอง
แถวมีหลาย
ไอ้ดิวดิวแล้วกินแปลกๆนะดิวแล้วกินแปลกๆนะทำไมไม่300อะดิว
พี่ดิวต่อไปต้องสูบ
เดี๋ยว ผมแปลกยังไงเนี่ย
กลับมาแล้ว
ก็ปกตินะ
เมื่อกี้พี่เห็นรถลอยกัน
เหรอ
เฮ้ยใครรถใครวิ่ง300
มันตัวไอไม่ใช่ตัวธรรมดาเป็นตัวที่
เกมอะไรครับ Assetto Corsa เกม Assetto Corsa
ตัวที่พี่บูจูนอ่ะมาถึง300
อ๋อ
ผมวิ่ง170เองอ่ะ
มันมีไอ้รถไอ้นี่แม็กคันนี้ไม่ได้จูนเนี่ยที่เอาเข้ามา2020อ่ะ
2020เออว่ะ2020วิ่งไปถึง300
อยากได้อีกเกียร์ถ้าได้อีกเกียร์
206เองของพี่อ่ะ
พี่อย่าเรียกคำว่าเองเลย
ผม271เอง
เรียบร้อยหมุนอุ้ยพังพัง
ไปเดี๋ยวเลยทางโค้งเดี๋ยวผมจอดรออยู่นะ
จอดรอ
ทางซ้ายรอทางซ้ายครับรอทางซ้าย
ผมซัดสุดมาอยู่อ่ะ
การเอเนี่ยการเอรอซ้าย
เดี๋ยวผมถอยกลับไปแล้วผม
อุ้ย
เกียร์6หายไปไหนครับเกียร์6หายไปไหนเกียร์6อ่ะ
พี่ตก map
เอ้ยปีกนกขวา
มาเดิมๆมันมีแค่นั้น
โอ้ย
กูนี่คิดถึง feel ปีกนกหักจริงๆไอ้สัส
โอ้พี่ปีกนกผมไปอ่ะ
ปีกนกหักปีกนกหัก
ทำไมเบียร์ไม่ใช้
ตอนนี้ผมอยู่กับไททันทั้งสองคัน
พี่ผมรู้
ปีกนกพี่แดงว่ะ
พี่รอด้วยผมเหมือนรับสกอย
เนี่ย
ตรงมาเรื่อยๆเลยพี่
มีด่านข้างหน้า
ผมจอดรออยู่ตรงนี้เนี่ยเลยโค้งมาหน่อยนึงอะตรงร้านขายน้ำ
ร้านขายน้ำจอดซื้อน้ำรอ
มาออกตัวนะครับ
ชิวๆนะ
เรื่อยๆพี่เรื่อยๆเรื่อยๆเพราะถ้ากดเต็มคันผมแรงสุดนะ
เรื่อยๆเรื่อยๆอะเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่ง
เดี๋ยวกันนะเดียว
อุ้ยควัน <laughs> ควันเข้ารถอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรื่อยๆดีฮัลโหลข้างหน้ากดจมฮัลโหล
เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะลิงก์เข้ามาถามในกลุ่มได้นะครับ
เดี๋ยวกดจมตามไม่ทันแล้ว
ผมสะกดไม่เป็น
เดี๋ยวบอกกูเลยกูไงกูหน่อยดิ
มายังไอ้รถเราไม่แรงเราต้องนำหน้าอุ้ยไอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเนี่ยอุ้ย300กว่าอุ้ยไททัน
นี่ทำคิว
ไททันหมุนไททันหมุน
ในเกมจริง
หมุน
โค้ง เฮ้ย
เฮ้ยเรื่อยๆเรื่อยๆข้างหน้าชนนะข้างหน้าชนนะข้างหลังเบรกข้างหน้าชน
หน้าหมดนะ
ไอ้เหี้ย
ปีกนกขวาไปเลยโอ้โห
เปิดไฟฉุกเฉินแล้วพี่เปิดไฟฉุกเฉินแล้วข้างหน้าชน
ปีกนกขวาซ้ายขวาเลย
เปิดไฟฉุกเฉินแล้วเปิดไฟฉุกเฉินแล้ว
ไม่ไหวแดงหมดเลยแดงหมดเลย
กระชังหน้าแดง
ปิด damage แล้วแหละพี่ดิว
กันชนหน้าพัง
ไม่ได้อยู่
กันชนหน้าพังปีกนกซ้ายขวา
พี่ต้องกลับพีทด้วยปีกนกแม่งหักจนพี่โด่งอีกทีนี้
รอด้วยกลับผิดด้วยกลับผิดด้วย
เอาพี่โอ้โห
รออยู่นะ
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ว่าปิด damage ดีกว่า
พี่ไปรีเซิร์ฟปิด damage
อยู่ไหนกันนะ
เราไปรอข้างหน้าดีกว่าโล่งๆหน่อยข้างหน้า ตำรวจก็มาใช่ครับตำรวจ
ไม่มีคนเข้ามาดาร์กเอ็มอาร์แป
อุ้ย อุ้ย ขอโทษพี่ อุ้ยขอโทษพี่
เดี๋ยวไปจอดรอใต้สะพานนะ
ตบ
จอด
เฮ้ยเฮ้ย
สะพานไหนใต้สะพานไหนอ่ะ
ตรงมาก็เจอพี่
อ่ะผมรออยู่นะ
จอดออกหน่อยจอดออก
เฮ้ยโอ้ย
2020จอดออกคู่กับพี่หน่อย
เมื่อกี้ใครเบรกอะ
ดูจอดออกกับพี่หน่อย
พี่ระวังโดน
เมื่อกี้ใครเบรกอะพี่ผมเบรกไม่ทัน
ขี้เกียจ โหลด mod เลิกเล่นไปนาน <laughs> ขี้เกียจโหลด mod อุ้ยชน
thank you ที่กลับรถให้ผมครับ
เอ้ยมันปิด damage แต่ล้อมันพับได้นะเว้ย
ใช่ใช่ใช่
ล้อมันพับได้
ก็ต้องระวังล้อพับอย่างดี
มาดิมาดิตูนมาดิ
ล้อผมพับปะวะไม่พับแจ๋ว
จอดออกมาดิ
อ้าว
ที่แสงเขาสวยเลย
เอา ใครนับใครนับ
2 1ไป เฮ้ยทำไมพี่โด่งออกตัวเร็วจังวะ พี่โด่งไปทำอะไรมา
ออกก่อนเวลา
พี่โด่งไปทำอะไรมา
เฮ้ย
เอาพี่โด่งตก เอา
แล้วพี่ลืมตั้งปุ่มกลับพิษด้วยนะ
เอางานเข้า
เฮียแล้ว
พี่โด่งไปออกตัวไวจัง
เฮ้ยงานเข้างานเข้า
ไปแก้ไฟล์ไปยางแดกเปล่า
ไปแก้ตั้งค่าได้ไหม
เดี๋ยวมีรถคันนึงที่ไปจูนมาพี่ไปจูนมาแล้วพี่บอกนี่ขอให้พี่ไปใช้
กูว่าแล้ว
ต้องเอามาใช้บ้างแล้วแหละต้องมาใช้บ้าง
บายบีดอะรู้จักเปล่า
จูนบาย
จนไปปิดรู้เลย
พี่บีดเอามาสักคันสิ
บายบูเดบายบูจูบายบู
ได้มีก็ต้องมีปลายเท้าแล้ว
เดี๋ยว
ไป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 
พร้อมยัง
นำเลยนำเลย
โหลดยังไงครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใครก็ได้ไปคอมเมนต์บอกเขาหน่อยลิงก์ใน YouTube อ่ะ
แป๊บนึงพี่ผมซิ่งอยู่
ไม่ได้พี่ใช้เมาส์ขับ
เดี๋ยวกลับพิษกดตรงไหนนะตั้งค่าตรงไหนนะพี่ลืม เอโอ control ใช่ไหม
โอ้โหปาดไปไงปาด
อะไรนะ system เหรอ system ปะ
ฮะเออ
ไอ้มีคนหมุน
เฮ้ยตรงไหนต่อ system แล้วตรงไหนนะ
ไปเติมไปเติม
มันจะมีคำว่า teleport to pit พี่
เออเราเลือกอะไรอ่ะ
ไปเติมไปเติม
อ่ะแล้วแต่พี่เลย
เหมือนกูโดนอะไรชนตูดไอ้เหี้ย ไอ้ดิวชนตูดกู
ไปเติมไปเติม
เลือกไม่ได้ว่ะของพี่
อ้าว
ไปเติมไปเติม
อะ
เฮ้ยช่างเถอะ
รู้จักพอไซส์ไททันส่งล่างเป็นยาได้2,000น่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กูว่าเดี๋ยวได้เจอกระเป๋าวิ่ง1,100แน่เลย
กระบะวิ่งชัน เฮ้ยไม่มีหรอกกระบะวิ่งชัน
เอ้ย ไอ้บูไง
โอ้ยเอือ
ไม่พี่ตูนไม่ได้วิ่งพันนี่วิ่งเกินมากกว่าพันอ่ะ
วิ่งเกินพันเลยอ่ะ
โอ้ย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 
พี่ดิวผมตามพี่มาแล้ว
โอ้
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะลอง
กลายเป็นทริปรถบัมไปซะแล้วรหัสผ่านไม่ต้องใส่แล้วนะ
พี่เบียด ไม่อยู่อีก
เอาดิสมาเปล่า
สงสัยต้องจูนพันม้าแล้วแหละ
แล้วข้างหลังเขาหมุนติ้วเลยกัน
ผมโดนชน
เฮ้ย
กลับรถไม่ได้
มาเจอกันร้านเดิมพี่เจอกันร้านเดิม
เฮ้ย
ต้องแบบเช่ามันก็ชั่วโมงละ35 บาทอ่ะ
ไม่ต้องจำลองแล้วพี่ไม่ต้องจำลองแล้ว
ไปเล่นคอมพิวเตอร์ได้เลย
แค่จำลองแค่นี้ก็ระเบิดแล้ว
ถ้าอยากเล่นถือแนะนำ
จำลองมือถือระเบิดเหรอ
เฮ้ยดันไททันไม่เข้าว่ะ
ไม่
อ่ะ
จะเป็นโปรแกรมแบบเหมือน
โอ้ยไททันแรงจัด
มือถือได้เลยในคอมเล่น ก็เลยบูมอ่ะ
เฮ้ยพี่โด่งดันไม่เข้าแสดงว่าไททันคันนั้นไม่ธรรมดา
โอ้โหไททันคันนี้โอ้ยดันไม่เข้าดันไททันไม่เข้าอ่ะ หลุดไม้อะเนี่ยเกินไม้ด้วย
ของพี่โด่งวิ่งเท่าไหร่อะตอนเนี้ย
ฮะ
เฮ้ยไททันหมุนไททันหมุนไททันหมุน
ผมก็หมุน
ไททันหมุน
โอ้ยควันแม่งบังชื่อว่ะมองไม่เห็นรถโอ้โหโอ้โหโอ้โหกูโดนควัน
อ่า
เฮ้ยออกกันแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วไททันแม่งท่อแม่งออกข้างควันอย่างเยอะมึงดูดิ
อ่า
ออกแล้วเหรอออกกันแล้วเหรอ ออกยังออกยัง
เอาละพี่
เอาแล้วพี่
พอแล้วพี่
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุอยู่ดีอะพี่
<laughs>
อ้าวใครทิ้งท้ายวะ
เฮ้ยใครไททันหมุน <laughs> ไททันหมุนโอ้
หมุนเฉยเลย
แรงจัดอ่ะ
เดี๋ยวทำไมไททันทิ้งท้ายอ่ะ
ผมยกแล้วผมยกแล้วผมยกแล้ว
ดีอุ้ยโชคดี
พี่ ขึ้นสะพานหรือตรงตรงดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว
ไททันไททัน
เลี้ยวผิด
โชคดีเรา
กลับดีรออะไร
ทางไปพระราม้แปดอ่ะ
เฮ ย แมคโครพี่
จอดรอพระรามแปดนะ
ยกรอแล้ว
พี่ผมโดนแมคโคร
จอดรอพระรามแปดนะ
อ่าเจอกันพระรามแปด
พี่
เจอกันพระรามแปด
โดนแมคโคร
เดี๋ยวรอไททันก่อนไททันจะถึงเนี่ย
เฮ้ย ตำรวจ
พี่ โทษที
ไม่ต้องรอผมพี่ไปเลยไม่ต้องรอผมไปเลยไปเลย
ไม่ต้องรอด้วยไททันบอกไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอผมไม่ต้องรอผม
แสดงว่าจูนมาดีนะไปแอบจูนมาได้เลยไททันขนาดนั้น เอจูนวิ่ง400เปล่าไททันวิ่ง400เหรอ
300
เฮ้ย300อ่ะไม่ได้ใช่หรอก3เดิมๆก็300ไททันอ่ะ
พี่โด่งบอกกูวิ่งไป300ไม่ใช่หรอกพี่โด่งบอก
ยังไม่ถึงเลยดูดิดูไหลดิ
แต่ต้นจัดตขนาดนั้น
ร้อยชน
ช่างบีดจัดให้
ไม่ใครชนอ่ะร้อย
ไอ้กูแบบ
เฮ้ย
แรงเกิน
มีรถหน้ายาวไหมครับหน้ายาวมีนะหน้ายาวมีนะมีครับมี
พูดถึงหน้ายาวมาวิ่งไหมพี่
อู้ดูฟันไททันเลย
พี่ดิวสนใจหน้ายาวมาวิ่งเปล่า
ไม่
ไททันกัน
ถามว่าผมจูได้ยังไงนะ
หมุน
เฮ้ยข้างหน้าทำอะไรกัน
เฮ้ยผมโดนแบ็คโฮไหมพี่
ไหนบอกไว้กินน้ำกันหน่อย
เมื่อกี้นึกภาพแบ็คโฮไปอะอยู่ดีรถคว่ำเลย
เช็ดรถป้า
โดนไททันช้อนหายว่ะ
สะบัด
ไททันช้อน
แต่ก็ตามแรงพูดเรื่อยๆนะ
เฮ้ยโหผมอะไรสัตว์นะเนี่ยพอดีผมใส่เต้นมา
เฮ้ยชนไททันโอ้เอื้อ
โอ้เรียบร้อย
เรียบร้อยฮะอาร์มหลุดเหรอ
ไม่
ยังไปได้อยู่
ไปได้อยู่
ใครหมุนน่ะ
damage ไม่มีไม่เป็นไร damage ไม่มียังไปต่อได้ครับไปต่อ
ของเดียวอย่าตก map
เลยเฮ้ยไททัน
จอดล้อพระราม8นะ
เจอกันพระราม
ไปกันหมดแล้ววะ
เจอกันสะพานพระราม8
โอ้
ตรงอย่างเดียวจากพิษอะ
6 เกียร์6 เกียร์เอาเข้าได้ไหม6 เกียร์
ไม่มีพี่
ไททันท่อออกข้างควันอย่างหนา
ไออีซู 2020 อยู่ไหนไบบูอ่ะ
ในหนึ่งทองทองปะใช่ปะ
น่าจะใช่
จำไม่ได้แล้ว
ทอกทอกอ่ะ
เครื่องสะอึกว่ะพี่ตึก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 เลย
ทอกทอก
ในแพ็คก็มี
เอาเดี๋ยวรถเป็นไรอ่ะโอ้โหไม่กินเลยพี่ปิง
ครับ
สุดไม้แล้วสุดไม้แล้วนะสุดไม้แล้วนะ
ไปท่านเบรกนะ
ปิดกล่องปิดกล่อง
ปิดกล่องวิ่งเหรอ
ปิดกล่องแล้ว
ไอ้ตันปิดกล่อง
เฮ้ยเบียร์จอดได้เลยเฮ้ย
ปิดกล่อง
พยายามระวัง
นี่แหละเบียร์จอดนี่คือด่านเก็บเงิน เอ้า
คือด่านเก็บเงินนะ
เก็บเงินเลย
เฮ้ยเบียร์หลุดว่ะ เน็ตไม่ดีเปล่า
ไม่เกี่ยวพี่เกี่ยวที่คอนเทนต์
เป็นที่เบียร์ไม่หล่อ
เฮ้ยคอนเทนต์เวอร์ชันไหนเนี่ย
เดี๋ยวผมปรับไป46แล้วก็ยังไม่ได้
ใช้5ใช้52ก็ได้52ก็ดี
เร็ว
มีคนกำลังมา ไม่มีใครมา
พี่โด่งมายังไม่เบรกด้วยชนยังไงก็ชนตู้
โอ้ เต็มแรง
ชนก่อนถึงอ่ะ ชนก่อนถึงเฮ้ย
โอ้โห ทีมควันดำมาอีกแล้วอ่ะไหนพี่โด่งลองแข่งกับผมได้ไหม
มาดิไหนมาดิจอดออกเลยจอดออกเลยใครจะจอดออกกับพี่มาดิตูนอ่ะอุ้ยเด็ด
โอ้พี่ผมเห็นมันชนกันยำเลย
ไก่เดียวเด้
มาดิเดียว
ไหน
ห้องหน่อย
กดบูทก่อนกดบูทร้อยก่อนกดบูทร้อยก่อน
มา
อยากเจอครับอยากเจอ
เดี๋ยวอะไรเดียวมีคนขอรหัสอ่ะ
พร้อมยัง
ฮะ0413
พร้อมยัง
เอายัง
3
คันไหน
2
ผมสีแดงข้างๆพี่อ่ะ
ไป
เฮ้ย
เอาพี่ เอาขวา
ใครชนตูดอ่ะ
ตัดยาวเลยตัดยาวเลย
กดยาวกดยาว
ดิมาดิ
รถพี่โด่งก็แรงเกิน ดูดิเดียวดูเดียวตามไม่ทัน
ไททันแดงแรงจัดแรงจริงครับไททันแดงแรงจริง เราจะโดนค้อนปลายนะเพราะใหม่สุดใหม่แล้ว โอ้ดูดิ ไททันช้อน ไททันขาวอ่ะวิ่ง300กว่า2020ต้องไปทดเฟืองท้ายเนี่ย
ไอ้พี่มาไงวะ
อ้าวรหัสห้องไม่ถูกรหัสอะไรนะ
0413ครับ
คิดยังไงอ่ะการที่รถเราวิ่งได้แค่นี้
จอดพี่จอด
เฮ้ยพี่อาร์มจอดบนสะพานจอดบนสะพาน จอด
เออ
จอด
ไปเลย
จอดอยู่เลนซ้ายนะพี่อย่ามาซ้าย
ดันตูดเหรอดันตูดเหรอ
เฮ้ยไททันตามมาแล้วไททันตามมาแล้ว
ข้างหน้ามันน่าจะลงได้นะ
สวน ดูกล้องด้วยมุมกล้องด้วยเป็นไงอ่ะ
เฮ้ย เบรกข้างหลังเบรกข้างหลังเบรก
เบรกนะสะพานพระราม8นะเบรกนะ
โดนไททันเสย
ไอเดียว ถ้ามันอัปเดตเพิ่มพิษอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยมันจะเฟี้ยวมาก จะสวยมากเลย
เอาเลยไปแล้วหนึ่ง
มันมีอยู่นะข้างหน้าแต่ว่ามันพิษมันไม่พอ
มาพี่เดี๋ยวเราจอดถ่ายรูปกันวันนี้มา
ยืนยอดอยู่ยอดหมดเลยนะ ตรงเนี้ยจุดศูนย์กลางสะพานละ
เน้นตรงเว้ยไม่เน้นสุดเว้ย
2020หมุน จอดตรงไหน
ข้างหลังมีรถมา
เฮ้ยข้างหลังระวังนะข้างหลังมาแรง
ผักคะน้าผักคะน้า
ท้ายไททัน
เนี่ยจอดเลย
โดนไททันท้ายโดนไททัน ไททันแรงจัดไททันวิ่ง300
เบอร์โชว์เหรอ ไม่ต้องถ่ายแล้วไปพี่ขับต่อไป
1.9 เอ้ยเครื่อง 3,000 Blue Power คันนี้ Blue Power
ใช่
6เกียร์
ของผม5เกียร์พี่
พร้อมยัง3 2
5เกียร์ Blue Power
โลโปพี่ยูโรโป
300กว่า
ผม5เกียร์300
ไปพี่ขับต่อเลยไป
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยควันโอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยใครหลุดอีกแล้ว
ธนวัฒน์
ธนวัฒน์หลุดธนวัฒน์
ยูเทิร์นยูเทิร์นกลับมาละยูเทิร์นกลับมาละวิ่งทางตรงต่อ
ได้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 ยูเทิร์นซ้ายเลยยูเทิร์นซ้าย
ไททันจ้องจะช้อนซ้ายอย่างเดียวครับไททันจ้องจะช้อนซ้ายอย่างเดียว
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน
เฮ้ย2020อันนี้แรงจังวะรถใครเนี่ยอุ้ย
รถผมเอง
แรง
มายูเทิร์นซ้ายนะครับมาซ้ายนะมาซ้ายนะ จะหลงนะมาซ้ายนะ
เดี๋ยวดักทางหน้าเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ย
ใจเย็น
เฮ้ยเอ้ย
เอ้ยลมหมด
เดี๋ยวรีบไปตรงนี้ตรงนี้ตลกกลับมา
ยูเทิร์นอ่ะยูเทิร์นอ่ะ เบรกนะเบรกนะข้างหลัง
พี่ดิว
นิ้ววะ
มันเซิร์ฟเราจะสวนทางตัวไหนก็ได้
พี่จะไปเที่ยวหลุมดำแล้วเหรอ เนี่ยเราเพิ่งขับถูกเลน
น้อยว่ะคันเนี้ย จริงวุ้นต้องเยอะกว่านี้นะ30
เฮ้ยพี่ตูนพี่ตูน
แล้วมันแถ
โอเคซ้ายซ้ายยูเทิร์นกลับซ้ายยูเทิร์นกลับซ้าย
ยูเทิร์นกลับวะ
ได้ได้ได้ใช่พี่เราจะวิ่งทางตรงต่อ แล้วก็ไปตรงยาวไปถึงพีทฮอตเฮดเลยอ่ะ ไปถึงจุดเกิดอ่ะ
แล้วก็จบทีม
ใช่ เสร็จแล้วเราไปกระบะวนลูปไปกระบะวนลูป
พี่แป๊บนึงนะจอดกันจอดกัน
เอาใครไปอยู่ฝั่งนู้นอ่ะไปอยู่ฝั่งนู้น
เขาไม่ได้มากับเราเขาก็ไม่รู้จุดยูเทิร์นอ่ะ อ่ะขับ rolling ออกดีกว่าพี่เรื่อย
ๆพี่แป๊บนึงนะ
ได้ rolling
rolling ออก
พี่ดิวแป๊บนึง
แซงหมูแซงหมู
เรื่อยๆออกเรื่อยๆออก
ยาวเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
กดเลยกดเลยกดเลย
เฮ้ยกดเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ก็เกินโทษเอาไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
ตรงแล้ว
เอาไม่รอ
เรื่อยๆเรื่อย
โดนไททันช้อนอ่ะเลยกดเลยเนี่ย โอ้ยสุดแล้วสุดแล้วสุดใหม่แล้ว
มาตัดแล้ว
รอบตัดแล้ว
ไอเดียวมันมาแล้ว
มีแต่กระบะนะครับมีทุกรุ่นครับมีทุกรุ่นนะไม่ได้มีแต่กระบะเดี๋ยวกระบะเข้ามา
เปิดไฟพามาให้พี่เดี๋ยวผมเคลียร์ทางให้
เดี๋ยวเคลียร์ทางให้เฮ้ยแล้วตำรวจไปไหนเมื่อกี้ตำรวจเคลียร์ทางอยู่อะ
ตำรวจเปลี่ยนรถแล้วครับ
ตำรวจเปลี่ยนรถแล้วอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมุนหมุนหมุนเรียบร้อยอย่า
ผมเป็นรถเคลียร์ทาง
ครับเกมอะไรครับ Assetto Corsa ครับเกม Assetto Corsa 1.9 แรงเปล่าพี่ 1.9 แรงนะ6เกียร์ 1.9
จิปซูเปอร์80นะ
ตัวนี้5เกียร์น่าจะเป็นเครื่อง 3,000 นะคันนี้
บ๊ายบายพี่โด่งบ๊ายบาย
นี่แค่กูกับเดียวพี่ก็โดนได้ไหมเนี่ย
3,000
มันวิ่งได้แค่270อ่ะมันจะตามทันไหม
เฮ้ยตูนของตูนวิ่ง207เลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่มั้ง
พี่เปิดบูธดิวิ่ง207กันหมดเลยนะ
รถตัดเจ็ต
เดี๋ยวทำก่อนเดี๋ยว
เจ็ตไม่มีนะเจ็ตยังไม่ได้เอาเข้านะอันนี้เอากระบะเข้าอย่างเดียวครับเซิร์ฟนี้
นะครับตอนนี้ไม่
เปิดเล่น
ไอ้นี่เราชั่วคราวกระบะ
กระบะชั่วคราวเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใครหมุน
เฮ้ยพี่ฝั่งขวาเขาวิ่งกันอยู่อีกเลนนึงเห็นว่ามีคนนึงอ่ะ
ไททันแดงไททันแดงวิ่งได้ไงวะฝั่งนู้น
เดี๋ยว
คันเหลืองแรงเปล่าคันเหลือง
เฮ้ยไททันหลังมาไททันหลังมา
เราตามไม่ทันเนี่ยตามไททันไม่ทัน
เฮ้ยข้างหลังทำอะไรกัน
ไททันขาวหมุนลูกเป็นลูกข่างเลย
ตาดันมาอย่างเหนื่อย
ไททันเหลืองอ่ะเฮ้ยดีแม็กอ่ะ2020อ่ะ
เป้าหมายถัดไปไททัน
ไททันแรงอ่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับไททัน เอารถผมเอารถผมบั๊กเอา
ต้อง remap เอาครับใช่ครับ
รถผมบั๊ก
วิ่งไม่ไหว สู้ไททันไม่ไหวอ่ะไททันกับ270บวก
ช้อนแกง
เดี๋ยวที่เรามาอยู่ใน
โอ้โอ้ พี่รถผมพัง โอ้ รถผมพัง
โอ้จบแล้ว
กูเห็นทุกคนหมุนไหนเนี่ย
270บวกแรงเกินชีวิต
โอจีไม่เหรอ
ไม่อยู่
ผม ไม่เหลือว่ะ
พี่ล้อผมพับข้างหนึ่ง
คันนี้มี5เกียร์ครับคันนี้มี5เกียร์ชูมา5เกียร์น่าจะเป็นเครื่อง 3,000 นะ5เกียร์
เกียร์6แตกเลยเกียร์6แตก
6แตกเหรอเอาเหลือ5ตัว อันนึง6เกียร์ไททัน6เกียร์สู้ไททันไม่ไหวนะสู้6เกียร์ไม่ไหว
นะ
พี่รถผมเหลือ3ล้อทำไงดี
รถเหลือ
ใจ
เอาคุณทำไมทำอย่างนี้ตัดหน้ากันเฉยไททัน
วิ่งลูกไหมวิ่งลูกไหม
ไททันรอ
ระหว่างวิ่งลูก
เกม assetto corsa ครับ Assetto อยู่ท้ายตลอด
อุ้ย
รถไม่แรงอ่ะ
กูโดนชนเลย
พี่ออก
ไม่โดนเข้าใจผมแล้วใช่ไหมผมเคยโดนอย่างนี้แหละ
กูต้องไปแจ้งประกันแล้วอ่ะ
ต้องเบรกเบรกนั่นไง
โอ้โห
ไม่ใช่ล้อหน้าพังแล้วอ่ะแตก
โดน
ครับครับครับ
เลี้ยวไม่ไปแล้ว
ไอ้แม่ของผมมันขาดอะไรเนี่ยมิซูบิชิอะไร
มาจากไหนเนี่ย
คันเดียวอ่ะ
วาร์ปมา
ซูมิชิอะไรครับ
ฮะ
มิซูบิชิอะไรครับ
ไอ้ดิวเราพับอ่ะ
เป็นอะไรแต่ว่า2009อ่ะ
มันอยู่ในแพ็คใหม่ครับ
ผมมันขาดคันเดียวอ่ะมันอยู่ในแพ็คไหน
คา pinkstar 4
อันไหนนะพี่
คา pinkstar 4
จอดกินน้ำไปก่อนสิ
ผมเพิ่งเอาใส่ไปเมื่อกี้พี่
ลองไปเช็คดูอ่ะมันอยู่ในนั้นแหละ
นี่เราวนจะถึงกันแล้ว
ไม่
ใส่ไปเมื่อ
งั้นลองเช็คที่แพ็ค3อ่ะลองดูใน mod pinkstar